อ่าหิวอ่ะ
คุณเปิดไฟ
โอเค
กินก๋วยเตี๋ยวไหมอ่ะไปซื้อให้
อืมก็ได้มา
เอาเยี่ยมโทรศัพท์
ชาร์จอยู่
แบตไม่มีอะสิ เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้
โอเคก็ได้ เอากดผิดอีกแล้ว เงียบหน่อยเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจกดแล้วแล้วก็ ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่า ขี้เกียจ โคตรโคตร รูปวันแรกที่เห็นมือเป็นอย่างนั้นก็ คงมือนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากช่องมอแมวที่ผมได้ไปดูมา ส่วนสิ่งที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดอ มันจะมี คิว แอนด์ เอ แล้วก็ ทุกท่านถามมากันได้แต่อย่าถาม ตอนที่ผมขี้เกียจกัน เพราะผมจะไม่ตอบคุณ ถามมาได้ทุกเมื่อประมาณเสาร์อาทิตย์ เพราะว่า เอ่อห้าวันนั้นผมต้องไปเรียน แล้วผมก็ไม่มีเวลามาถามของท่านด้วย เข้าใจกันนะ เช็คแป๊บ โอ้โห นี่กูคุยนี่กูคุยหรือว่า ทำ live stream มันแน่ ต้องใช้ layer สองแล้วล่ะ โอ้ยเหี้ย ถ้าคลิปถ้าผมอัพคลิปแล้วคลิปนี้มันหายก็ไม่ต้องตกใจหรอก คลิปผมอาจจะติดเหลืองก็ได้เพราะผมเพราะคลิปนี้อาจจะพูดคำหยาบเยอะหน่อย เพราะมันเป็นนิสัยผมแล้ว เอ้ยผิดสี อาจผมอาจจะลงสีไม่เหมือนกับต้นฉบับหน่อยเพราะว่า ไม่เคยดูสักครั้งเลย ต้นฉบับช่องนี้ก็คือการ์ตูนคิว อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับเพราะว่าไม่เคยดูเลย ถึงแม้จะดูบ้างก็ตาม แต่ไม่เคยวาดมันเลย เช Test It's not cool. Seriously. ก็เท่านี้แหละ ขี้เกียจแล้ว เพจ ไปติดตามช่องน้องด้วยช่องการ์ตูนคิวที่ วาดพุนไปชื่อ ตัวตัวที่ผมว่าชื่อว่าพุนนะ ให้เสียงภาคคือช่องเขาการ์ตูนคิว ก็แค่นี้แหละ บายโอ้อัดอัดนานมาก